นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ เกาะกิ่งไม้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่นกเขาสวยงาม ปีนี้เห็นตัวเดียวค่ะ ปกติจะมี4-6ตัวนะคะ ปีนี้มีตัวเดียวค่ะ นี่นกเขา งามมากเนาะเห็นไหมคะ นี่ งาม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 อยู่ไหนเนาะมัวแต่หันไปมองรถค่ะ นี่โอ้ยลมมันแรงมากดูต้นไม้นะคะ ดูต้นไม้ต้นไม้ นกเขาไม่ไปไหนเลยเนาะดูนะคะนี่นี่ ลมก็แรงแรง บินละบินขึ้นไปข้างบนละ มองไม่เห็นแล้วค่ะมองไม่เห็นแล้วเนาะ อยู่ในพุ่มไม้นะคะ อยู่ในพุ่มไม้นี่นะคะนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เนาะ แอบแอบแอบนะคะนี่ นี่นะคะนี่นะนี่นะกระพือปีก กำลังกระพือปีก รถมาเอาขยะนะคะ ตอนนี้เลิกงานค่ะรถมาเอาขยะค่ะไปแล้วนี่ โอ้ยดูลมนะคะ วันนี้ลมแรงมาก ดูโทรศัพท์ปลิวเลย พายุนะคะนี่ค่ะพายุแรงมากวันนี้ ลมแรงมากนะคะวันนี้ โอ้ยดูต้นไม้นี่ นี่ค่ะผักขมนะคะ แก่หมดแล้วเนาะ แก่หมดแล้วนะคะ ผักขมนะคะ